ช่องดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่องเคียงใจปฏิพัทธ์ ตอนที่ 33 ตอนเหตุใดจึงดื้อดึงนัก ภูเขาสูงที่เคยเงียบสงัดมาบัดนี้กลับมีกลุ่มคนจำนวนหนึ่งกระจายตัวอยู่โดยรอบยอดเขา ภาพเบื้องล่าง คือแม่น้ำกว้างใหญ่ยาวสุดสายตาสองฝั่งเต็มไปด้วยบ้านเรือนและเรือกสวนไร่นายิ่งทอดสายตาออกไปก็ยิ่งเห็นความเจริญและอุดมสมบูรณ์ของบ้านเมืองขบวนเสด็จใช้เวลาเดินทางราว2ชั่วยามกว่าจะขึ้นมาถึงด้านบนที่สามารถชมทิวทัศน์และแม่น้ำเบื้องล่างได้อย่างชัดเจนทุกคนปล่อยให้ฮ่องเต้กับฮองเฮาได้ปรึกษาหารือกันเรื่องทำเขื่อนกั้นน้ำขณะที่องครักษ์แยกย้ายกันออกไปตรวจตราบริเวณรอบๆผู้ใดมีหน้าที่อารักขาก็ยังคงติดตามสองผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดินไม่ห่างใครมีหน้าที่สำรวจวาดแผนผังก็แยกตัวไปทำให้ข้าช่วยกวงสิ้นหลิงรีบขันอาสาเข้าไปช่วยร่างบางที่เตรียมจะปูผ้าตั้งสำรับ นางกำนันหน้านิ่งปลายตามององครักษ์หนุ่มพลางพ่นลมหายใจท่านนี่ก็ช่างว่างงานสิ้นเปลืองเบี้ยหวัดไปเปล่าๆปลี้ๆโดยแท้ถูกค่อนขอดมานานหลายปีมีหรือ คนหน้าหนาจะสะทกสะท้านก็ยังอารักขาคุ้มกันอยู่ไม่ห่างที่มาช่วยงานเจ้าข้าควรจะได้เบี้ยหวัดเพิ่มมากกว่า เฮ้ นางเพียงแค่นเสียงแต่ก็ยอมให้เขาเข้ามาช่วยโดยไม่เกี่ยงงอนลู่เชียนสุยหาข้ออ้างเพื่อให้รู้สึกผ่อนคลายและคุ้นเคยจนยอมปล่อยให้เขาเข้าใกล้ตั้งสำรับเสร็จคงต้องเดินสำรวจตรวจตราอีกรอบชายหนุ่มผู้รั้งตำแหน่งหัวหน้าองครักษ์เอ่ยอธิบายหลังจากช่วยงานนางเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วแม้จะมีคนกำลังทำหน้าที่นี้อยู่ก็ตามทีแต่เขาก็ยังไม่อาจไว้ใจ อย่างไรความปลอดภัยของทั้งสองพระองค์ก็เป็นเรื่องสำคัญที่สุด ลู่เชียนสุยชะเง้อมองผู้เป็นนายครู่ใหญ่เมื่อเห็นว่าทั้งสองพระองค์ยังไม่มีวี่แววว่าจะเสร็จธุระง่ายๆจึงตั้งใจจะออกเดินตรวจตราเพื่อความรัดกุมด้วยอีกคนไม่คาดว่าเพิ่งขยับก้าวตามร่างสูงลูกธนูห่าใหญ่ก็พุ่งเข้ามาจากทุกทิศทางคุ้มกันฝ่าบาท คุ้มกันฮองเฮาเสียงตะโกนดังเซ็งแซ่ทำกลางภาพเงาร่างที่เคลื่อนไหวรวดเร็วจนพร่าเลือนยงจื้อขยับตัวขึ้นมาบังร่างบางพร้อมกับชักดาบออกมา พวกเขายามนี้กำลังยืนเป็นเป้านิ่ง กลางลานโล่ง จึงง่ายที่ศัตรูจะน้าวศรยิงใส่ แต่ก็ใช่ว่าจะดูแคลนฝีมือขององครักษ์และสติปัญญาของอดีตจอมทัพ เช่นเขาได้ ป่าสนซ้ายมือ เขาส่งสัญญาณให้แก่ลูกน้องคนสนิท จากนั้นจึงหันมาโอบเอวร่างบาง พาพุ่งทะยานไปยังจุดหมายทันที เมื่อเห็นว่าเป้าหมายขยับตัวเตรียมจะหนี เหล่าคนชุดดำจึงพุ่งตัวออกจากพุ่มไม้ ติดตามไป ลูกธนูห่าใหญ่จึงค่อยบางเบาลง ลู่เชียนสุยก็มิได้รอช้า ดึงกระบี่ออกจากเอว เข้าฟาดฟันใส่ศัตรู ตัวนางมิได้ตามไปอารักขาฮองเฮาในทันที แต่อยู่รั้งท้ายคอยช่วยองครักษ์ถ่วงเวลาศัตรู ร่างบางคล่องแคล่ว พลิ้วไหว ท่วงท่าดุดันเฉียบขาด ใช้กระบี่เชือดคอศัตรูได้โดยไม่กระพริบตา เพียงเบี่ยงตัวจากละอองเลือดที่ฟุ้งกระจาย เท้าซ้ายขยับขึ้นหน้า ยึดเป็นหลัก ขณะที่เท้าขวาเพียงสะกิดให้เกิดแรงส่ง หมุนตัวหลบลูกธนูที่พุ่งเข้าใส่ ก่อนจะเอนตัวไปด้านหลัง งื้อกระบี่ขึ้นรับคมดาบที่ฟาดลงมา แล้วจึงพลิกตัวล้วงเอามีดพกด้ามเล็กสีเงินเงางามออกจากอกเสื้อ จ้วงแทงใส่คอศัตรูที่พุ่งเข้ามาทางด้านซ้าย ขณะที่กำลังจะตวัดกระบี่ใส่คนที่ทะยานมาทางด้านขวา ชายชุดดำผู้นั้นกลับหยุดชะงัก ค้างกลางอากาศ พร้อมกับมีเลือดพุ่งออกจากปากและหน้าอก ตามฮองเฮาไป ตรงนี้ปล่อยให้พวกเขาจัดการ กวงซิ่งหลิน เอ่ยกับนางด้วยน้ำเสียงจริงจัง ปราศจากแววตาล้อเล่นขบขัน ดังเช่นที่เคยเป็น แล้วท่านเล่า ในน้ำเสียงทุ้มต่ำเป็นปกตินั้นแฝงไว้ด้วยความห่วงใยอยู่บางเบา ทว่าคนที่มีสัมผัสไวเช่นเขา กลับฟังชัดถนัดความ จนไม่อยากกลั้นยิ้ม เอ่ยตอบนางไปด้วยน้ำเสียงมั่นคง จะรั้งช่วยพวกเขา อีกครู่แล้วจะรีบตามไป เจ้าล่วงหน้าไปก่อน ได้ นางเคยเห็นฝีมือการต่อสู้ของเขามาแล้ว คนผู้นี้ได้ชื่อว่าเป็นองครักษ์ประจำพระองค์ของฮ่องเต้ ตำแหน่งที่จะต้องใช้ความสามารถเพื่อให้ได้มา มีหรือโจรกระจอกพวกนี้จะคณามือของเขา ชายชุดดำกลุ่มนี้มีวรยุทธ์สูงล้ำ แทบจะไม่เป็นรองเหล่าองครักษ์ที่คอยอารักขา อีกทั้งจำนวนคนที่มากกว่า ก็สามารถบีบให้ขบวนตั้งรับ ตกเป็นรอง แต่ท่ามกลางสถานการณ์คับขัน ฮ่องเต้กลับทรงยืนหยัดไว้ได้อย่างมั่นคง กลิ่นอายแผ่สังหาร กำจาย ผนวกกับท่วงท่าสูงศักดิ์ทรงอำนาจที่แตกต่างจากคนธรรมดาทั่วไป ทำให้พวกโจรไม่กล้าบูมบามบุกเข้ามา รอบพระวรกายของพระองค์ ถูกตีออกเป็นวงกว้าง ร่างสูงไม่ยอมให้ผู้ใดเข้ามาใกล้ ภรรยาเกินหนึ่งจัง ขณะที่เว่ยฮองเฮา ก็มิได้คอยแต่ให้พระสวามีปกป้อง ยามสบช่องก็จะล้วงเอามีดบินบางเฉียบทว่าคมกริบออกมาขว้างใส่พวกโจรอย่างแม่นยำ มีดบินพระราชทานทำมาจากเหล็กกล้าผสมกับโลหะพิเศษอีกหลายชนิด จึงทำให้ทั้งบางเบาและคมกริบ ทุกคราที่นางขว้างมีดออกไป ก็สามารถเด็ดชีวิตดูดเลือดจากศัตรูได้ทุกครั้ง ฝีมือชาวยุทธมีอิงเอ่ยกระซิบกับร่างบุรุษข้างกาย เขาพยักหน้าเห็นด้วย แล้วเตรียมจะส่งร่างบางให้องครักษ์ แต่อีกฝ่ายกลับปักหลักไม่ยอมขยับออกจากเขาแม้ครึ่งก้าว เมื่อเป็นเช่นนั้นจึงได้แต่เรียกองครักษ์เงาออกมาคุ้มกันนาง มีอิงรู้กฎดีเป็นอย่างยิ่งว่าองครักษ์เงานั้นมิอาจเรียกออกมาได้พร่ำเพรื่อ เนื่องจากหากศัตรูได้ร่วงรู้ความลับนี้ รู้ว่ามีคนในเงามืดอีกกี่คนคอยตามอารักขา ชีวิตของพวกเขาก็จะไม่ปลอดภัย เพราะพวกมันจะพุ่งเป้าไปจัดการองครักษ์เงาก่อน ยิ่งศัตรูตอนนี้เป็นชาวยุทธที่มีฝีมือล้ำเลิศ มีทักษะในการอำพรางตัว ถึงขนาดที่องครักษ์ตรวจสอบได้ยาก ต่อไปในภายภาคหน้า หากพวกมันหลุดลอดนำความลับเรื่ององครักษ์เงาไปแพร่งพราย ชีวิตของคนเป็นสามีก็จะยิ่งตกอยู่ในอันตราย ดูได้จากครั้งนี้ที่พวกมันเตรียมตัวมาได้ดีมาก ลบร่องรอยทุกอย่าง และเลือกซุ่มตัวอยู่ค่อนข้างไกล จนเห็นพวกเขาคลายความระมัดระวัง จึงลงมือจู่โจมอย่างรวดเร็ว จนตั้งรับแทบไม่ทัน ลู่เชียนสุย พุ่งทะยานตามองครักษ์เข้าไปในป่าสน เจอโจรชุดดำคนใด ผ่านตาก็ยกกระบี่ขึ้นฟาดฟันฆ่าคนได้โดยไม่มีหยุดชะงัก พวกมันแต่ละคนยามนี้ต่างตกตะลึง เนื่องจากข่าวที่ได้มาว่าขบวนเสด็จวันนี้ประกอบด้วยสองสตรีที่พอจะมีวรยุทธ์ แต่นี่มันต้องเรียกว่าเยี่ยมยุทธแทนแล้ว นางกำนัลที่ไม่ควรมีแรง แม้แต่ดาบจะยกขึ้นมากลับสามารถควงกระบี่พุ่งกระโจน เข้าจู่โจมพวกเขาได้อย่างเลือดเย็น รอบกายแผ่กลิ่นอายเย็นเยียบ ให้คนที่เข้ามาใกล้รู้สึกสะท้าน แม้องครักษ์เงา หลายคนจะได้รับบาดเจ็บ แต่ทุกคนกลับมุ่งมั่นต่อสู้ ไม่ย่อท้อ ยิ่งได้เห็นความห้าวหาญของสองยอดสตรี มีหรือพวกเขาที่เป็นบุรุษจะยอมถอย ต่างมุ่งหน้าพุ่งเข้าฟาดฟันศัตรู ครั้นได้สององครักษ์เงายอดยุทธออกมาช่วยเหลือ การต่อสู้ที่เคยตึงมือจึงเริ่มผ่อนลง องครักษ์หลายคนสามารถสังหารศัตรูได้ จนพวกมันเตรียมจะถอยหนี อย่าปล่อยให้รอดแม้แต่คนเดียวน้ำเสียงทุ้มต่ำทรงอำนาจของฮ่องเต้ประกาศกร้าวและราวกับมีเงาดำเคลื่อนไหวในชั่วพริบตาพุ่งทะยานออกตามกลุ่มโจรที่ส่งสัญญาณพลิ้วกายถอยหนีเข้าไปในป่าลึกลู่เชียนสุยที่คอยท่าอยู่แล้วจึงรีบตามเข้าไปอารักขานายหญิงไม่คาดว่าจะมีคนชุดดำที่นอนบาดเจ็บซัดอาวุธลับใส่เจียเจียมีอิงกรีดร้องขณะโผทยานเข้ามาหาพี่สาวคนสนิททั้งๆที่รู้ว่าไม่ทันการอาการชาที่แล่นลามจากบาดแผลทำให้ลู่เชียนสุยรู้ทันทีว่าอาวุธลับอาบยาพิษจึงรีบใช้กระบี่ยันพื้นพยุงตัวไว้แล้วเดินลมปราณขจัดแต่โจรก็ยังไม่สิ้นฤทธิ์กลับถือโอกาสนี้ใช้แรงเฮือกสุดท้ายพลิกตัวจ้วงแทงดาบ ชึก ด้วยพิษออกแรงรวดเร็วทำให้ร่างของนางเริ่มอ่อนแรงจนไม่อาจขยับตัวหลบได้ทันทั้งยังไม่อาจเกรงปราณคุ้มกันร่างได้เพราะจะทำให้เกิดลมปราณตีกลับ จนทำให้อวัยวะภายในบอบช้ำยากรักษาได้แต่กลั้นใจรอรับคมดาบไม่คาดว่าจะมีคนเข้ามาขวางหน้าในจังหวะสุดท้าย เงาร่างสีดำบดบังแสงเบื้องหน้าของนางจนมิดจึงทำให้ไม่อาจเห็นว่าบุรุษผู้นี้ใช้ตัวรับดาบแทนนางขณะที่เขาพลิกข้อมือใช้ดาบปาดคออีกฝ่ายอย่างเลือดเย็น ท่านลู่เชียนสุยทำได้เพียงมองดูเขาด้วยดวงตาเบิกกว้างยามอีกฝ่ายหันกลับมามองนางด้วยความห่วงใยเดินลมปราณไว้ไม่ต้องห่วงข้ากวงสิ้นหลิงหาได้สนใจบาดแผลของตนไม่ยังคงยืนนิ่งคอยคุ้มกันภัยให้นางไม่ยอมห่างเว่ยหองเฮาที่ตามเข้ามาในภายหลังรีบเข้ามาตรวจชีพจรตรวจอาการของคนสนิทเสร็จแล้วค่อยดึงเข็มพิษนั้นออกมาพร้อมกับที่เงาร่างสีดำโฉบมาตรงหน้าคุกเข่าลงอ้างส่งกล่องใบใหญ่ให้นางก่อนจะทะยานตัวจากไปดั่งสายลมพัดผ่านมือเรียวสวยเปิดกล่องอย่างคล่องแคล่วหยิบจับขวดยาออกมาหลายขวดกำลังจะเริ่มทดสอบเข็มพิษว่ามีพิษชนิดใดก็พลันรู้สึกถึงการคงอยู่ของใครบางคนท่านควรไปทำแผลก่อนดีหรือไม่ท่านองครักษ์กวงนางหันไปเอ่ยกับหนึ่งบุรุษที่ยังคงยืนนิ่งไม่ยอมห่างทั้งๆที่มีเลือดไหลอาบลงมาตั้งแต่ช่วงไหล่ทว่าน้ำเสียงที่นางเลือกใช้ก็อ่อนโยนและผ่อนปรนให้เขาอยู่หลายส่วนเพราะเห็นได้ชัดถนัดตาว่าในจังหวะที่เขาเอาตัวเข้าขวางนั้นชายหนุ่มตัดสินใจอย่างแน่วแน่ทั้งๆที่สามารถพุ่งกระบี่ใส่โจรชุดดำได้แต่อีกฝ่ายกลับไม่ยอมเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอันตรายต่อลู่เชียนสุยเลือกใช้วิธีเอาร่างมารับดาบแทนกระหม่อมจะยืนอารักขาจนกว่าพระองค์จะถอนพิษให้นางได้พะยะค่ะ สตรีผู้เป็นใหญ่เหนือใครในใต้หล้า ถลึงตามององครักษ์ขวัญกล้า นี่เขากำลังขู่ หากว่านางรักษาคนไม่ได้ เขาจะใช้ตัวเองเป็นตัวประกัน ไม่ยอมขยับไปไหน จนเลือดไหลหมดตัวตายอย่างนั้นสิ เฮ้อ บุรุษคลั่งรัก ท่านรีบไปทำแผลและเตรียมการเถิด บางทีอาจต้องเร่งพานางลงจากเขา หากยาแก้พิษที่ข้าพกมาใช้ไม่ได้ผล นางเป็นใคร แค่หว่านล้อมองครักษ์คนเดียวจะทำไม่ได้เชียวหรือ ขนาดหลอกล่อพระสนมที่ร้ายยิ่งกว่างูพิษในวังหลวงจนหัวหมุน ยังทำได้อย่างคล่องแคล่วไม่ติดขัด กวงซิ่นหลิงได้ยินดังนั้นก็รีบผละไปจัดการแผลของตัวเองทันที ตั้งใจแน่วแน่แล้วว่าจะเป็นธุระแบกสตรีในดวงใจลงจากเขาด้วยตัวคนเดียว จะไม่ยอมปล่อยให้บุรุษอื่นใด แตะต้องนางเป็นอันขาด ห้องหนังสือกว้างยังคงตกแต่ง ดังเช่น ครั้งแรกที่จวงอี้หลินเคยย่างเข้ามา มีเพียงชั้นหนังสือริมผนังที่เคยเป็นที่ว่าง บัดนี้ถูกเติมเต็มด้วยตำราแขนงต่างๆ โต๊ะไม้อู่ถงแก่ ตั้งอยู่กลางห้องที่อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมอ่อนๆ ของกำยาน เก้าอี้เข้าชุดกัน ตั้งอยู่รอบด้าน ยังคงว่างเปล่า ร่างเพรียวระหง ก้าวเดินแช่มช้าตรงเข้าไป มาแล้วหรือ ลูกคารวะท่านพ่อ น้ำเสียงทุ้มต่ำ เอ่ยทันทีที่เห็นร่างสูงสง่าของบิดาก้าวออกมาจากหลังฉากกั้น อีกฝ่ายเพียงสะบัดมือ แล้วก้าวนำไปนั่งลงบนเก้าอี้ประธาน จวงอี้หลินจึงเร่งก้าวตามไปติดๆ กลับมาถึงนานหรือยัง ชายสูงวัยเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ยิ่งเมื่อเทียบกับครั้งแรกที่ได้พบหน้า นางเองก็รู้สึกได้ว่าบิดาเอ็นดูนางมากขึ้น ไม่แน่ใจว่าเพราะสายใยผูกพัน หรือเพราะตนเองสามารถทำประโยชน์ให้กับเขาได้มากกันแน่ หญิงสาวเพียงถอนหายใจ ขับไล่ความคิดเลื่อนลอย ก่อนจะเทน้ำชาใส่ถ้วย และประคองส่งให้ ได้สักพักแล้วเจ้าค่ะ เพียงแต่ช่วงนี้ลูกยุ่งกับกิจการ จึงไม่ได้เข้ามาคารวะท่านพ่อ เรื่องเล็กน้อย แค่แวะไปหาแม่ของเจ้าบ้าง ก็พอแล้ว นางจะได้ไม่เหงาจนเกินไป ลูกทราบเจ้าค่ะ ยามนี้มีอี้เจินคอยช่วยปรนนิบัติท่านแม่ ลูกก็เบาใจไปมากโข เฮ้อ ได้ยินเช่นนั้น คนเป็นพ่อก็อดทอดถอนใจ ชื่นชมบุตรสาวคนนี้ไม่ได้ ตั้งแต่นางตกน้ำไปเมื่อ3 ปีก่อน ก็เปลี่ยนไปราวกับเป็นคนละคน นอกจากจะไม่เหลาะแหละ ขี้กลัวเหมือนแต่ก่อน ยังมีความคิดความอ่านโตขึ้น สามารถควบคุมกิจการของตระกูลฉาง รวบรวมอำนาจไว้ในมือ ทั้งยังรู้จักประพฤติตน หลายปีมานี้เขาได้รับคำชม เรื่องบุตรสาวคนรองที่มีจิตใจดีงาม ทำบุญสุนทาน ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากเสมอ นางรู้จักวางตนไว้ในจุดที่พอเหมาะพอดี แต่ไม่ว่าบุตรคนนี้จะประพฤติตัวดีเช่นไร ก็ยังมีเรื่องน่าหนักใจ เพราะนางหัวรั้นนัก โดยเฉพาะเรื่องแต่งงานที่พยายามจะกันไม่ให้เขาเข้าไปยุ่ง ปีนี้เจ้าก็อายุ17แล้ว เขาเริ่มเอ่ยนำ ขณะที่บุตรสาวเพียงยกชาขึ้นจิบมิได้เอ่ยตอบ หรือปฏิเสธจนผ่านให้เขาที่ดำรงตำแหน่งราชครูรู้สึกอึดอัด ก่อนจะกระแอมสองสามทีแล้วเอ่ยต่อ อีหุยก็จะแต่งออกไปในเดือนหน้า ตอนนี้พ่อก็เป็นห่วงแต่เจ้า อยากจะหาคู่ครองที่เหมาะสม ทั้งฐานะ หน้าตา และสติปัญญาให้ เจียเจียได้แต่งออกไปกับรองเสนาบดีกรมอาญา ก็นับว่าเป็นเรื่องดี เพียงแต่นางเว้นวรรคเพื่อดูปฏิกิริยาของบิดา แต่เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายมิได้ห้ามปราม หรือเอ่ยแทรกขึ้น จึงพูดต่อ ลูกอยู่ข้างนอก รู้จักกับเหล่าพ่อค้าก็มาก ติดต่อกับพวกขุนนางก็ไม่น้อย กูเช่อหลาน แม้จะเป็นขุนนางหนุ่ม อนาคตไกล แต่ข่าวเรื่องความเจ้าชู้ มักมากก็ไม่เป็นสองรองความสามารถเลยนะเจ้าคะ เป็นบุรุษจะให้แต่งภรรยาเพียงคนเดียวได้อย่างไร ผู้เป็นบิดาเอ่ย ตัดบทพร้อมกับส่ายหน้า ก่อนจะหยุดชะงักไปในตอนท้าย คล้ายนึกสิ่งใดได้ จวงอี้หลินเองก็พอจะทราบว่า ยามนี้บิดาคงจะกำลังนึกถึงคนที่นั่งอยู่บนบัลลังก์มังกร บุรุษที่สามารถแต่งภรรยาได้ถึง 3,000 แต่บัดนี้กลับเลือกใช้ชีวิตแบบผัวเดียวเมียเดียว <coughs> นั่นแหละ เรื่องนี้เจ้าอย่าได้เป็นกังวลเลย ท่านพ่อ ลูกเข้าออกหอคณิกา บางครั้งก็ต้องไปเลี้ยงรับรองขุนนางบ้าง มีหรือจะไม่เคยได้ยินข่าว ว่าเขาชอบใช้กำลังยามร่วมอภิรมย์ อีหลิน ท่านพ่อ โปรดเห็นแก่ความสุขในวันหน้าของเจียเจียด้วยเถิดเจ้าค่ะ นางพยายามขอร้องอ้อนวอน อีกครั้ง แม้จะไม่ชอบใจในนิสัยของพี่สาวคนโต แต่จะให้ทนมองอีกฝ่ายก้าวขาลงนรก นางก็ทำไม่ได้เช่นกัน หนังสือมั่นหมายและของมั่นก็รับมาแล้ว ใบชื่อแซ่ดวงชะตาของอี้หุย ก็ส่งมอบไปให้ฝ่ายนู้นนำไปวางคู่กับของหลานเชอต่อหน้าป้ายบรรพชนของสกุลกู่แล้ว จะมายกเลิกยามนี้เหมือนเล่นขายของได้อย่างไรกัน แต่นี่เป็นความสุขทั้งชีวิตของเจียเจียเลยนะเจ้าคะ เฮ้อ หนุ่มสาวผูกสมัครรักใคร่กันไปแล้ว เจ้าจะให้พ่อยื่นมือเข้าไปขวาง แยกพวกเขาออกจากกันนั้นไม่ได้ แต่เอาเถอะพ่อจะเอ่ยเตือนหลานเชอในเรื่องนี้เอง สกุลขุนนางยึดหน้าตาเป็นสำคัญ นางรู้ว่าเรื่องมงคลนี้ยากจะยกเลิก ก็หวังว่าฝ่ายเจ้าบ่าวจะเห็นแก่สกุลจวง ปฏิบัติต่อพี่สาวของนางอย่างให้เกียรติ แล้วเรื่องของเจ้าตกลงจะปฏิเสธไปถึงเมื่อใดกัน ท่านพ่อเจ้าคะ ลูกยังเด็ก หากมากกว่านี้ ตัวเจ้าก็ถูกเรียกว่าสาวเทื้อแล้ว คนที่เคยผ่านอายุ30มาโดยไม่เคยมีคนรักสักคน ลอบแยกเขี้ยว เกือบจะเผลอสรรเสริญบิดาที่พูดแทงใจดำ 17 กับ 30 ห่างกันเกือบเท่าตัว ในเมื่อเลวร้ายที่สุดยังผ่านมาได้ แค่นี้จะนับว่าแก่อะไร หากว่าเป็นโลกเก่า นางยังเรียนไม่จบชั้นมัธยม ทั้งยังไม่บรรลุนิติภาวะด้วยซ้ำ ให้นางคิดนอนคิดเช่นไร ก็รู้สึกว่าอายุเท่านี้ยังน้อยเกินไป หากจะต้องแต่ง ลูกขอเป็นฝ่ายเลือกคู่ครองเองเถิดเจ้าค่ะ จะเลือกอย่างไรก็ต้องเป็นตระกูลที่เหมาะสมกัน แต่ตัวลูกที่มีกิจการของตระกูลฉางอยู่ในมือ แต่งออกไปก็เท่ากับเอาทองไปวางไว้กลางฝ่ามือของอีกฝ่าย มีสู้หาบุรุษดีๆ สักคนแต่งเข้ามาจะไม่ดีกว่าหรือเจ้าคะ จวงอี้หลินเอ่ยด้วยน้ำเสียงจริงจัง แววตาสงบนิ่ง จ้องมองบิดาไม่มีหลบ จนกลายเป็นว่าผู้ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อนต้องเสยกถ้วยชาขึ้นจิบ ขณะไตร่ตรองสิ่งที่นางพูด ยิ่งแต่งเข้าตระกูลใหญ่ ลูกก็มีฐานะเพียงอนุภรรยาคนหนึ่ง จะมีปากมีเสียงปกป้องทรัพย์สินได้อย่างไร ต้องยึดหลักสามเชื่อฟัง หากเขาคิดจะฮุบเอากิจการของตระกูลฉางไว้ ลูกมีหรือจะกล้าขัด เมื่อเห็นบิดายังคงเงียบ นางจึงงัดเอาหลักการบ้าบอ ที่ตัวเองเคยอ่านค่อนขอดยามอ่านนิยายขึ้นมาขู่ หลักการที่ยึดบุรุษเป็นใหญ่ราวกับสตรีไม่มีสมองนี้ ช่างน่ารังเกียจยิ่งนัก หากมองในแง่สังคม วัฒนธรรมของสมัยนี้ที่สตรีไม่ได้ร่ำเรียน เช่นบุรุษก็ยังพอจะกล้อมแกล้มยอมรับได้บ้าง แต่พวกเขาก็ควรจะให้การศึกษาสตรีสักนิด ปล่อยให้พวกนางได้คิดเองบ้าง แทนที่จะออกหลักการมาครอบศีรษะล้างสมองอยู่เช่นนี้ แต่อย่างน้อยก็ควรจะเป็นตระกูลขุนนางขั้นห้าขึ้นไป เพื่อไม่ให้เสียเกียรติของเจ้า คนในเมืองหลวงต่างแซ่ซ้องสรรเสริญ ในคุณงามความดีที่เจ้าได้สั่งสมมาหลายปี ควรเลือกคนที่ส่งเสริมเจ้า หรือที่พยายามบ่ายเบี่ยง เพราะเจ้ามีคนรู้ใจแล้ว ยังเจ้าค่ะ จวงอี้หลินรีบเอ่ยปฏิเสธ ก่อนจะคิดได้ว่าพลาดไปแล้ว นางควรจะแกล้งโป้ปดว่า มีคนรู้ใจแล้ว ถือโอกาสเตะโด่งเรื่องนี้ไปอีกสักพัก เพิ่งย่าง17 ปี ไม่ว่าจะนั่งมองตะแคงมอง ยังไงก็ยังเป็นแค่เด็ก จะรีบแต่งไปทำไม มาคิดได้เมื่อสายไปเสียแล้ว เช่นนี้จึงได้แต่ยกถ้วยชาขึ้นจิบ อย่างช้ำใจในความปากไวของตัวเอง แล้วกลับไปเพ่ยจวินเล่า <coughs> เห็นบิดาไม่ใคร่จะใส่ใจ ไม่คิดว่าเขาเองก็พอจะทราบเรื่องนี้ด้วย นี่ไม่ใช่ว่ารอบตัวนางมีสายสืบของผู้อื่นหรอกหรือ น่าคับแค้นใจยิ่งนัก จวงอี้หลินล้วงผ้าเช็ดหน้าออกมาเช็ดริมฝีปาก ขณะยังไอสำลักชาใบหน้าแดงก่ำ ต่างจากบิดาที่เริ่มมองมาอย่างจับผิด ราวกับบุตรสาวได้เผยพิรุธครั้งใหญ่ ลงไปเมืองจุงกิงครานี้ ลูกมีวาสนาได้พบกับท่านอัครเสนาบดีจริง แต่เพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆ หาได้มีสิ่งใดเกินเลย แล้วเหตุใดเขาถึงหมั่นส่งเทียบเชิญมาให้เจ้า พ่อบ้านตระกูลจวง ช่างทำงานได้ดียิ่ง สาวแก่แอบกรอกตา มองเพดาน ระหว่างทางมีเหตุให้ช่วยเหลือกัน ท่านอัครเสนาบดีเพียงต้องการจะตอบแทนบุญคุณเท่านั้น ท่านพ่ออย่าคิดมากเลยเจ้าค่ะ แม้พูดถึงเรื่องชื่อเสียง ลูกอาจจะเหมาะสมกับเขาอยู่บ้าง แต่ถ้าพูดกันตามตรง บุรุษรูปงามปานนั้นหรือจะมาสนใจตัวลูก เรื่องเพ้อฝันเช่นนี้ อย่าได้เอ่ยถึงอีกเลยเจ้าค่ะ หากเจ้าชอบเขา พ่อจะช่วยพูดให้ อย่าเลยเจ้าค่ะ ครานี้นางรีบห้ามเสียงหลง กลัวบิดาจะยัดชื่อนางเข้าไปในสารระบบ ตระกูลไป คือ ดังที่ลูกกล่าวไป แต่งเข้าตระกูลใหญ่เช่นนั้น มีแต่จะเสียเปรียบ อีกอย่างแม้ได้แต่งกับเขา ก็เป็นได้เพียงภรรยารองเท่านั้น ลูกขอมีเพียงรักมั่นครอง คู่ผัวเดียว เมียเดียว เวลาไม่เช้าแล้ว ลูกคงไม่อยู่รบกวนท่านพ่อแล้วเจ้าค่ะ บุตรสาวรีบเอ่ยรวบรัดหมดจด อับเปหิตัวเองออกจากห้องหนังสือของบิดาทันที ก่อนที่จะถูกคาดคั้น หรือยัดเยียดสามีให้เพิ่มมากกว่านี้ ยกขาหนีคล่องแคล่ว ราวกับฝ่าเท้าชโลมน้ำมัน แต่เพิ่งจะก้าวพ้นประตูห้อง ก็เผอิญเจอกับสาวงามผ่านทางมาพอดี จบตอนที่ 33 ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใด สนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี 523 212 2279 ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ 086 084 4455 ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ